สวัสดีครับ วันนี้พิมมากินข้าวข้างบ้านเนาะ วันนี้มากินข้าวข้างบ้าน กินอะไรเอ่ยวันนี้ กินอะไรเอ่ย นานๆมากินเนาะ นี่ครับ วันนี้พิมมากินเฟรนช์ฟราย แต่ก็นานๆให้กินนะ เพราะว่าไม่สบายอยู่ ท้องเสียไปหลายรอบเลย ต้องพกเกลือแร่มาด้วยนะเนี่ย เกลือแร่ แต่ก็น่าจะหายแล้วแหละ เห็นอารมณ์ดีแล้ว ไม่สบายอยู่ 3 วันเนาะ ท้องเสียใช่ไหม ท้องเสีย 3 วันเลย ใช่ไหม มากินแค่สองอย่างเอง อ้าว ไปไหน ไปไหน เดินไปไหนล่ะ มาฝั่งนี้ กินซอสไหม กินซอสไหม กินซอสเปล่า เนี่ย ซอสเนี่ย